เดี่ยวสุริยนต์กล้ามแน่นขึ้นเป็นริ้วๆทำสาวๆหัวใจละลาย นักแสดงหนุ่มและพิธีกรสุดหล่อเดี่ยวสุริยนต์กำลังเป็นที่พูดถึงในโลกโซเชียลอย่างมาก ในช่วงนี้หลังจากที่เขาเผยโฉมลุคใหม่ ที่ดูแข็งแรงและมีกล้ามเนื้อแน่น ขึ้นเป็นริ้วๆภาพที่เดี่ยวอัปโหลดลงอินสตาแกรมและ TikTok ต่างก็สร้างความฮือฮาให้กับแฟนๆ โดยเฉพาะสาวๆที่ต่างก็ใจเต้นตุบๆกับความเซ็กซี่ของหุ่นที่ดูฟิตแอนด์เฟิร์ม ความลับของหุ่นฟิตแอนด์เฟิร์ม ความลับของหุ่นสุดแป๊กของเดี่ยวสุริยนต์คือการขยันออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเขามักจะโพสต์คลิปการออกกำลังกายบนโซเชียลมีเดียอยู่บ่อยครั้ง โดยเฉพาะการยกเวท และการฝึกความแข็งแรง ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้เห็นชัดเจนคือกล้ามเนื้อแน่นซิกแพคลูกโตๆที่ดูใหญ่ขึ้นและฟิตแอนด์เฟิร์มกว่าเดิม มุมมองของชาวเน็ต หลายคนต่างชื่นชมกับความมุ่งมั่นและความพยายามของเดี่ยวสุริยนต์ในการดูแลรูปร่างบางคนถึงกับแซวว่าเดี่ยวดูเหมือนจะกลายเป็นกูรูเรื่องการดูแลรูปร่างไปแล้ว เคล็ดลับการดูแลรูปร่าง สำหรับใครที่อยากมีหุ่นฟิตแอนด์เฟิร์มแบบเดี่ยวสุริยนต์สามารถเข้าไปส่องเคล็ดลับการออกกำลังกายของเขาได้ที่ TikTok และอินสตาแกรมแต่เตือนไว้ก่อนว่า ระวังหัวใจละลายกันนะคะ สรุป เดี่ยวสุริยนต์นับเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของคนบันเทิง ที่ให้ความสำคัญกับสุขภาพและรูปร่างความมุ่งมั่น และความพยายามในการออกกำลังกายของเขานับเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนหลายๆคน และแน่นอนว่าลุคใหม่ของเดี่ยวสุริยนต์ก็ทำเอาสาวๆใจละลายกันไปตามๆกัน